เอมิลี่ เอมิลี่ ดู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 
มะลิ
อ๋อ อีมาลี
มะลิ
จะหลับอีกแล้วจะหลับอีกแล้ว
มาลี
มะลิจะหลับแล้ว
จะหลับอีกจะหลับอีกแล้ว
เอ้ย เอ้าชื่อน่ารักออกมะลิ
จะหลับอีกแล้วนะ
มะลิ มะลิคนสวย มะลิคนสวย
เอ้ย
อ่ะชอบให้คนชม
มะลิคนสวย คนสวย
จะหลับแล้วนี่จะหลับแล้ว
มะลิคนสวย
ยิ้มหน่อยสิลูก ยิ้มหน่อยยิ้มหวานยิ้มหวาน
ยิ้มหน่อยยิ้มยิ้มหวานยิ้มหวานนะยิ้มด้วยดูสิ ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานมะลิยิ้มก่อนคนสวยยิ้มสิ
ไม่ไหวแล้วหลับแล้ว
อืม
ไม่ไหวแล้วจะเคลิ้มตาไปแล้ว
ไม่ไหว